ครับผม สวัสดีครับ แดงคนบ้านๆนะครับ ช่องน้อยๆ ช่องหาอยู่หากิน ตามภาษาคนอีสานเฮา ออกมาหาจีนูนครับมื้อนี้ อาทิตย์นี้ พุ่น ซุ่มหนึ่งอยู่ในป่าพุ่น เข้าไปแล้ว มากับเมียกับซุ่มหน้า เฮ็ดงานนำกันนี่แหละครับ ว่างครับ ได้วันเสาร์ก็พากันออกมาหาอยู่หากิน เริ่มมืดแล้วครับ เริ่มออกกันแล้ว สิได้พอป่นพอแจ่วบ่ดอกครับ แมงจีนูนก็ได้ มันเบิดหรือยังบุ ทั้งบ้านพี่น้องเป็นจังได เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฮ้อนบ่ อยู่จันทน์คือกันเด้อครับ ฝนตก ฝนตกแล้วก็มาหนาวแล้วก็ฮ้อน อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ระวังสุขภาพกันนำเนาะครับเนาะ ผมก็คือกัน จักสิไปจังไดดอก อุบบาบ เดี๋ยวหาเบิ่ง ถ้าเบิ่งครับ ผลงานสิเป็นจังได ลองเปิดไฟให้เบิ่ง เริ่มมืดแล้วครับ มาคือเก่าละ หาอยู่หากินครับผม เดี๋ยวถ้าพ้อโตพ้อนั่น ยังสิเอาให้เบิ่งนะครับ ไปครับ เป็นยังไง จะมีตัวมีแต้มกันไหม ห่างละติ ห่างแล้วหังพากันมัน ชวนแต่กัน <laughs> นี่ครับ อุปกรณ์คือเก่า พ้อตัวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ สิเป็นจังไดดอก เมียว่าห่างแล้ว โอ้ย ซัวว่าเมียผมว่าห่าง มีตัวให้เบิ่ง โอ้ย พ้อแล้วพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ ขึ้น ถ้าขึ้นใหม่ๆสิเป็นประมาณนี้แหละครับ ขึ้นคู เข้าคู จับง่าย เมื่อท่านขึ้นสูง นี่ครับ ไปต่อครับ ความสามารถพิเศษ <laughs> ตบลงเงินกันครับ เจ็บครับ มีอีกไหม ที่นู่นหน่อยบินนะครับ ต่อครับผม คิดว่าเห็น โอ้ย จีนูนแดงครับ จีนูนแดงไง เป็นคู่ นี่ครับ นี่นะครับ จีนูนแดงไง เก็บก่อนครับ วางค่อยๆ ค่อยๆครับ นี่ ปูใหญ่ครับ เก็บครับผม หาต่อ เริ่มหายากแล้วเด้พี่น้อง สงสัยสิเริ่มไวแล้วคือ เพราะว่าฝนมา ฝนแล้วฝนมา ฝนมาแฮงๆ เลย เห็ดออกเราไปเก็บเห็ดแล้วก็มาหนาวครับ อากาศปีนี้คือเป็นจั่งซี้บุนี่ ทั้งบ้านพี่น้องเป็นบ่ อยู่จันทน์นี่เป็นแบบนั้นแล้ว อากาศแปลกๆ หาต่อครับ นี่ครับ อีกคู่หนึ่ง ไปต่อครับ นี่ครับ ตัวนั้น เอาได้บ่ล่ะ เอาได้อยู่ครับ ไปต่อครับผม นี่คือต้นลำดวนหน่อยครับ ห่างๆ ไหมพี่น้อง บ่ไหลคือเก่าแล้ว ไปต่อนะครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นอีกคู่หนึ่งที่นู่นแดงไง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวได้บ่ครับ อยู่สูงตัวนี้ ลงไปละ ลงแล้วครับ นี่ เห็นแล้ว โอเคครับ มีอีกปะ มีคู่เดียวนี่ หายากเหรอครับ เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่าสรุปผลงานกันยามนั้น ยามหาแล้วแล้ว โอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งอีกคู่หนึ่งครับ อีกแล้วครับ นี่ครับ เห็นปะ พี่น้อง โอเค ลงแล้วครับ เดี๋ยวค่อยถ่าเบิ่งสรุปผลงานกันเนาะครับ ว่าสิไต่ประมาณนี้แหละครับ หากินกันไปนะครับ ตามธรรมชาติ ตามวิถีชีวิตคนอีสาน คนบ้านๆ มารับจ้างเพิ่นนำ หากินนำ เดี๋ยวถ่าสรุปผลงานกันครับ ครับ บาดนี้สรุปผลงานบ่ สรุปผลงาน
โอ้ย
โอ้ย ได้คนละปนพี่น้องเอ้ย คอนโด คอนโดคือเก่านั่นแหละครับ เบิ่งกระปุกใหญ่เพิ่นบังแสงไว้พุ่น มันอยากอาย นี่แหละครับ ได้กันคนละปนอันนี้ เห็ดหลงฟ้าหลงฝนมาได้ไสบุพี่น้องเอ้ยนะ หัดพุ่น พุ่น พุ่น ผู้เจ้าของเพิ่นไปพ้อ
มีเลยสิไปปน
นี่คนละปนมันสิเบิดมันสิไวเหรอพี่น้อง อากาศคือว่าล่ะ เดี๋ยวฮ้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน
แม่นดอก คนหาดูหลาย
ก็เลยแปลก มันสิเบิดเหรอบุญ
มันบ่เหมือนดอก แต่ว่ามัน
เอาส่ำนี้ล่ะเนาะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
พอเบ็ดที่แรกกัน
ฝากช่องน้อยๆ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเนาะ มันได้ต่อ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่
มาใหม่ๆ เขาก็เป็น
หาอยู่หากินตามภาษาคนอีสานครับ ผลงานเมื่อคืนครับ พอได้ป่นได้แจ่วครับ